สวัสดีเจ้าภูพี่เมืองละปูนเจ้า วันนี้เราจะปามาแอ่วลำพูน street arts หรือว่าถนนวัฒนธรรมเวียงยองละปูนเจ้า ถนนวัฒนธรรมเวียงยองอยู่ตรงกันข้ามกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะเจ้าตรงขวามุงนะเจ้าเราเดินเข้าขวามุงข้ามไปเลยนะเจ้าเดินทะลุไปก็จะถึงเลยนะเจ้าจุดเช็คอินใหม่ของเมืองละปูนเจ้า
เป็น
เป็นช่วงถนนสั้นๆแต่สวยงามมากเลยนะเจ้า ตั้งแต่หลังขวามุงไปจนถึงวัดต้นแก้ว แนะนำให้ไปเดินช่วงเจ้าๆนะเจ้าจะเดินสบายๆคนก็บ่ค่อยนัก จุดเด่นก็จะเป็นรูปภาพบนพื้นถนนนะเจ้า แล้วก็ตรงกำแพงนะเจ้าเป็นรูปภาพที่สวยงาม แล้วรูปภาพก็ยังบอกที่มาที่ไปของเจ้ายองตัวนะเจ้า เปิ้นก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะเจ้า อย่างตรงนี้นะเจ้า ก็จะบ่งบอกว่าเจ้ายองได้อพยพมานะเจ้า ตึงหาบ ตึงมา ตึงเกวียน ตึงอะไรอย่างต่างๆ มาอยู่ณจุดนี้แห่งแรกของจังหวัดลำพูนนะเจ้าลำพูน street arts หรือถนนวัฒนธรรมเวียงยองก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะเจ้าตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเจ้า ตามผนังก็มีรูปภาพที่สวยงามนะเจ้า นอกจากนี้รูปภาพต่างๆก็ยังบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของเมืองลำพูนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเจ้า อันนี้เรายังเดินบ่ค่อยเลยนะเจ้า เดินไปถ่ายรูปไปถ่ายคลิปไปเพลินขนาดเลยนะเจ้า ปลาละอ่อนตอนแตนมาแอวถ่ายรูปได้นะเจ้า ระหว่างตางสองข้างตางก็มีครัวมาขายนะเจ้า ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเจ้าบ้านนะเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆนะเจ้า บอกว่าจะเป็นผ้าไหมหรือว่างานฝีมือต่างๆนะเจ้า แวะมาแอวมาดูกันได้ จริงๆวันนี้เรายังเดินแอวบ่ค่อยนะเจ้า เพราะว่าวันนี้เป็นจัดงานผ้าไหมนะเจ้า ทำให้มีร้านรวงมากมาย แล้วก็มีเวทีจัดงานตัวนะเจ้า เดี๋ยววันหน้าเราจะมาแอวถ่ายรูปเมาะๆมาฝากแหมกำนะเจ้าไผที่มาลำพูนอย่าลืมแวะเวียนมาแอวนะเจ้า ถนนสายนี้ก็ยังบ่มีคนค่อยฮู้จักสักแต่ใดนะเจ้า บอกพิกัดแหมกำนะเจ้า ถนนวัฒนธรรมเวียงยองหรือว่าลำพูน street arts นะเจ้า จะอยู่ตรงข้ามกับวัดพระธาตุหริภุญชัยนะเจ้า เข้ามาตีขัวมงท่าสิงห์หรือว่าศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปนะเจ้า เดินทะลุเข้ามาด้านหลังเลยนะเจ้า เขาก็จะปะถนนเส้นนี้อย่างแน่นอนเลยเจ้า มาดูรูปภาพที่งามๆนะเจ้า เป็นผลงานของลำพูน street arts จากปี้ๆศิลปินป้ายสีแต้มฝันปันจินตนาการเจ้า แล้วก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมของคนยองนะเจ้า วิถีชีวิตต่างๆ ใครใครได้ผ้าไหมยกดอกลำพูน งานฝีมืองานโอท็อปนะเจ้า แวะเวียนเข้ามาได้นะเจ้า มาอุดหนุนสินค้าของชุมชนได้นะเจ้า ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะเจ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเจ้า เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้บ่พลาดคลิปของเรานะเจ้า ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจ้า